วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมขยันทำอาชีพ ไม่อู้งานไม่ยากจนนะครับ อาชีพหลักผมก็คืออุ้มคนไปขายนี่เองครับ ปัจจุบันนี้อุ้มคนไปขายได้เงินสูงสุด สิบสองจุดห้า ตัมนะครับ โอ้ มีแก๊งอุ้มคนเพียบเลยครับ อ้าว เอ็น พี ซี ไม่มีเงินพร้อมจ่าย คืออะไรวะ อ๋อ เงินล่างเราเต็ม เราเต็มนี่เองนะครับ ทำไงดีล่ะทีนี้ โอเค เจอแล้วครับเหยื่อ วิธีแก้ปัญหาชั่วคราวก็คือเอาเงินให้ ผู้เล่นที่ออฟไลน์ไปนะครับ อ้าว ลืมรหัส เดี๋ยวใส่รหัสก่อนครับ ก็คือ ให้รางวัลไปสัก สามสิบ ตัมนะครับ อันนี้ก็คือเงินล่างนะครับที่ให้ไป เพราะว่าเงินล่างเราเต็มเราต้องลดลงก่อนนะครับ เราก็ส่งเงิน ส่งคนเรียบร้อยแล้วครับ ได้มา สิบสองจุดห้า นะครับ ก็ยังแน่นอยู่ดี แล้วก็ผมใช้ได้อีก สองร้อยเก้าสิบ ตัมนะครับ แต่ว่าถ้าไปใช้แบบนี้เงินล่างก็ลดลงนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป ดูวิธีการลดเงินล่างแบบโอซาคูนะครับ ให้เราวับไปที่ สุสานล้างหมื่นอสูรนะครับ ที่อยู่ตรงพักยาจกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลดเงินล่างกันครับ จุดที่เราจะลดเงินล่างนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เซฟของหมู่ตึกหมื่นอสูรนะครับ นี่เรามาถึงแล้ว เป้าหมายคือตรงนี้ครับ ราชาเสือดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ราชาเสือดาวฆ่าเราเพื่อลดเงินล่างนะครับ วิธีการก็คือถอดชุดออกให้หมดนะครับ ชุดเราจะได้ไม่เสียหายนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เอากระเป๋ามาเพิ่ม เต็มซะละ ไม่เป็นไรครับ ที่เหลือถอดไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยซ่อมเอาทีหลังนะครับ หลังจากถอดชุดแล้วเราก็ปรับปราณให้เป็นปราณเด็กนะครับ ปราณเล็ก เดี๋ยวเราก็ ตีเสือก่อนนะครับ เพราะว่าเสือไม่โจมตีออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเงินล่างเหลือเท่าไหร่นะครับ พี่เสือตบเร็วๆหน่อยครับ เรียบร้อยครับ รอบแรกลดเงินไปได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัมนะครับ เราก็เกิดครับ รอบแรกเสือจะตีนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเลือดเราจะเต็มนะครับ นี่เราก็รีบไปเลยครับ ใช้ skill อะไรก็ได้นะครับ ตีเสือครับ ให้เสือหันมาตีเรากลับนะครับ รอบนี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าตายหลังๆเงินก็จะตกน้อยลงนะครับ รอบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัม ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ ลดตังเหลืออยู่แปดช่างกับอีกสามร้อยกว่าตัมนะครับ แต่ผมว่าผมลืมอะไรบางอย่างไปแล้ว ผมลืมปิดจุดนี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดจุดกันก่อนนะครับ เสือจะได้ตีเราได้เร็วขึ้นนะครับ อ้าว อ๋อ เอ๊ยยัง อ๋อ โอเค ปิดถูกละ โอเค ปิดหมดแล้วนะครับ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เงินเหลือประมาณหกช่างกับเก้าร้อยตัมนะครับ ก็ถือว่าลดลงไปพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่อยากลดต่อจนหมดก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆก็จะเงินตกน้อยลงนะครับ เราก็มาใส่ชุดคืนกันครับ แล้วก็มาตรวจสอบครับ ชิ้นไหนที่มันจะพังเราก็ซ่อมมันก่อนนิดนึงครับ อุปกรณ์ซ่อมเราก็ได้จากที่เราอุ้มคนนี่แหละนะครับ เราก็มาใส่จุดกันครับ อย่าลืมใส่คืนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่คืนตัวเราจะบางมากนะครับ อืม เมื่อกี้ปิดจุดไหนไปบ้าง ไม่ได้ปิดนานครับ ลืมครับ โอเค ครบแล้วมั้ง เราก็นั่งฟื้นเลือดให้เต็มนะครับ ทีนี้ใครจะไปทำอะไรต่อก็ทำได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการลดเงินล่างแบบฉบับรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องไปนั่งตีกับใครครับ ตีกับพี่เสือนี่แหละครับ ง่ายปลอดภัยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ